ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีโปรดเกล้าให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำผ้าห่มพระราชทานกระเป๋ายาพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาว ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีโปรดเกล้าให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์องค์การเรืองรัตนอัมพรรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำผ้าห่มพระราชทานจำนวนห้าร้อยชุดและหน่วยแพทย์พระราชทานพร้อมมอบกระเป๋ายาพระราชทานจำนวนสองร้อยชุดไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาว ซึ่งนำไปมอบที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอสักไครอำเภอสักไครจังหวัดหนองคายโดยมีนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายและคณะข้าราชการของจังหวัดหนองคายร่วมมอบ จากนั้นรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้เดินทางไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงสามรายพร้อมมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ซึ่งจังหวัดหนองคายประกอบด้วย เก้า อำเภอ หกสิบสอง ตำบล หกร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่บ้านทั้งนี้จากอิทธิพลของความกดอากาศสูงที่ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากสภาวะอากาศหนาวเย็นจำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด คนมีความต้องการเครื่องกันหนาวจำนวน แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ชิ้น และวันนี้จังหวัดหนองคายได้นำผู้ประสบภัยหนาวของอำเภอสักไครมารับผ้าห่มพระราชทานกระเป๋ายาพระราชทานและเข้ารับการตรวจสุขภาพจากหน่วยแพทย์พระราชทานทั้งนี้ยังความปลาบปลื้มใจแก่ประชาชนต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้